สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง เจาะตำนานม้าทรงกินเจภูเก็ต คุณผู้ฟังครับ เมื่อเทศกาลกินเจ หรือที่ชาวภูเก็ตเรียกกันว่าเจ๊ยฉ่ายมาถึง ภาพที่เราคุ้นตาเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกก็คือขบวนแห่พระรอบเมืองที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาอันรุนแรงครับ โดยจะมีร่างทรงหรือที่เรียกว่าม้าทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ครับ ใช้ของมีคมทั้งมีดทั้งดาบทั้งเหล็กแหลมนะครับ ทิ่มแทงร่างกายตัวเองเรียกได้ว่าอุ้ยน่าหวาดเสียวมากนะครับ ภาพเหล่านี้สร้างความทึ่งความขนลุกและความศรัทธาอย่างรุนแรงครับ คำถามก็คือ เบื้องหลังความขลังที่เราเห็นกันจนชินตาในทุกๆปีแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ บางเรื่องก็เป็นความเชื่อหรือมีความจริงอื่นที่ซับซ้อนกว่าซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้ครับ มาเจาะลึกปรากฏการณ์ม้าทรงภูเก็ตที่เห็นภาพที่ซับซ้อน ตั้งแต่รากเหง้าความเชื่อวัฒนธรรมไปจนถึงมิติทางเศรษฐกิจที่เข้ามาพัวพันครับ การจะเข้าใจม้าทรงครับต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของประเพณีเจ๊ยฉ่ายในภูเก็ตก่อนนะครับ มีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การค้าและการทำเหมืองแร่อันรุ่งโรจน์ในอดีตว่า ว่ากันว่าส่วนหนึ่งของประเพณีกินเจมาจากคณะงิ้วจีนแต้จิ๋วที่มาแสดงในภูเก็ตยุคที่เหมืองแร่นั้นเฟื่องฟูแถวบริเวณซอยโรมานีหรือที่เคยเรียกกันว่าอ่างอาลัย คณะงิ้วนี้มีการไหว้ครูตามธรรมเนียมนะครับโดยบูชาเทพประจำคณะของพวกเขานั่นก็คือ องค์เตี้ยนหู้ง่วนซอยหรือที่คนภูเก็ตเรียกว่าพระเหล่าเอีย พระเหล่าเอียนี่เป็นเทพแห่งการแสดงงิ้วเชื่อกันว่าจะช่วยให้กิจการรุ่งเรือง มีคนดูเยอะๆนะครับ ข้อมูลจากบางงานวิจัยและคำบอกเล่าในท้องถิ่นต่างชี้ไปในทางเดียวกันว่าเทพองค์นี้คือองค์แรกๆที่มีการประทับร่างทรงหรือม้าทรงในพิธีการกินเจที่ภูเก็ตครับ และต่อมาพระเล่าเอียก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเหมือนผู้ดูแลศาลเจ้าหรือเจ้าอามไปเลย แสดงให้เห็นว่าการเข้าทรงได้อยู่คู่กับประเพณีนี้มาตั้งแต่รากฐานแรกๆเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ ม้าทรงคือใคร วิธีการเลือกม้าทรงมีอยู่สี่รูปแบบดังนี้นะครับ ตามความเชื่อดั้งเดิมนั้นม้าทรงไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือสื่อกลางหรือมีเดียมสำหรับมนุษย์กับเทพเจ้า พวกเขาคือคนที่องค์เทพเลือกหรือที่เรียกว่าพระจับ ให้มาเป็นร่างประทับ เปรียบเสมือนกับยานพาหนะให้เทพลงมาสื่อสาร แสดงพลังอำนาจ หรือที่เรียกว่าอิทธิฤทธิ์ต่างๆ เพื่อยืนยันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริง และพร้อมจะปกป้องคุ้มครองชุมชนครับ การที่ใครสักคนจะกลายมาเป็นม้าทรงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ หากอ้างอิงจากงานวิจัยและข้อมูลทางปราชญ์ท้องถิ่น เราสามารถสรุปที่มาของการเป็นม้าทรงได้หลักๆ สี่ รูปแบบก็คือ หนึ่ง แบบพระจับ ก็คือเทพเลือกเอง เป็นรูปแบบที่ฮือฮาที่สุดครับ เทพจะเลือกคนคนนั้นเอง มักเกิดกับคนอายุน้อยๆ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่น สิบสามถึงสิบห้า ปี อาจมาในฝัน มาบอกใบ้ หรือบางความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นการช่วยต่อชีวิตให้ เพราะเมื่อถูกเลือกแล้ว จะเหมือนเป็นลิขิตที่ปฏิเสธได้ยากครับ สอง แบบสืบทอดทางสายเลือด เกิดขึ้นในตระกูลที่นับถือเทพองค์องค์นั้น เป็นเทพประจำตระกูล เมื่อม้าทรงคนเก่าทำหน้าที่ไม่ได้แล้ว เทพก็จะเลือกคนในตระกูลมารับช่วงต่อ เหมือนเป็นการส่งต่อหน้าที่ในครอบครัวครับ สาม แบบยืมม้าขี่ อันนี้เป็นกรณีพิเศษที่ม้าทรงคนเดิมเสียชีวิตไปแล้ว แต่ยังหาคนใหม่ที่เหมาะสมไม่ได้ เทพก็จะยืมร่างของม้าทรงองค์อื่นมาประทับชั่วคราว เพื่อทำหน้าที่ในพิธีกรรมไปก่อน โดยมีกำหนดเวลาตามความเชื่อก็คือไม่เกิน ห้า ปีครับ และ สี่ แบบเปลี่ยนองค์ประทับ ก็คือการที่คนคนนั้นเป็นม้าทรงของเทพองค์หนึ่งอยู่แล้ว แต่อยู่ๆก็มีเทพองค์ใหม่ที่มีบารมีสูงกว่า มาจับหรือเลือกใช้ร่างนั้นแทน เป็นเรื่องของภพภูมิที่ซับซ้อนและอยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ครับ คราวนี้แนวคิดเรื่องของม้าทรงในภูเก็ตนี่นะครับ คือการหลอมรวมความเชื่อจีนดั้งเดิมทั้งเต๋า ขงจื้อ และพุทธมหายาน หัวใจสำคัญก็คือการเชื่อเรื่องของพลังเหนือธรรมชาติ และการสื่อสารผ่านตัวกลางอย่างม้าทรง และพิธีกรรมที่ถูกต้องครับ คำว่ากิมซินหรือรูปเคารพ หรือเทวรูปที่เป็นตัวแทนขององค์เทพตามศาลเจ้า กิมซินจึงเป็นเหมือนรูปธรรมที่มองเห็นได้ของเทพ ขณะที่ม้าทรงคือร่างทรงที่มีชีวิต เป็นมนุษย์ที่เทพใช้เป็นสื่อกลางในการแสดงตนออกมา เมื่อเข้าทรง รูปแบบท่าทางการแต่งกายของม้าทรงหรือที่เรียกว่าต้อจึงถูกแสดงให้สอดคล้องกับเทพเทพองค์นั้นเหมือนกับกิมซินที่ประทับอยู่ และบทบาทที่ทุกคนเฝ้าชมในขบวนแห่ก็คือ การแสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารนะครับหรือหวด หวดเนี่ยคือการที่ม้าทรงใช้อาวุธประจำองค์เทพเช่น โป๊เกี่ยม หรือว่าดาบ ป่อเถาหรือขวาน หรือกิ่วมาพวกลูกตุ้งหนามนะครับ อันนี้จะใช้ อ่ะหวาดเสียวหน่อยนะครับทิ่มแทงร่างกายตัวเองเรียกได้ว่า น่ากลัวมาก แต่เป็นความเชื่อเบื้องหลังก็คือการที่ม้าทรงรับเคราะห์แทนมนุษย์ เหมือนเป็นการแบกรับความเจ็บปวดแทนผู้ศรัทธาตามหลักเมตตาของพุทธมหายานครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้ทำกันอย่างสเปะสปะนะครับแต่ก็มีพี่เลี้ยงหรือบอดี้การ์ดคอยควบคุมความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ทั้งเรื่องของความสะอาดของแผลและอุปกรณ์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระบบและระเบียบปฏิบัติที่เคร่งครัดที่สืบทอดกันมาครับ นอกจากนี้ พิธีที่ม้าทรงมีบทบาทเด่น ก็ยังมีพิธีแห่พระรอบเมืองหรืออาอิ๋วเก้ง ที่ม้าทรงจะออกโปรดผู้คนนอกศาลเจ้า มีการให้พรแจกเครื่องรางเป็นการนำความศักดิ์สิทธิ์มาสู่ชุมชนโดยตรง และก็มีพิธีลุยไฟหรือโก้ยห้อย ที่เชื่อกันว่าเป็นพิธีชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี และแสดงความบริสุทธิ์ของผู้ที่เป็นม้าทรงและผู้เข้าร่วมพิธีอีกด้วยครับ หากมองปรากฏการณ์ม้าทรงจากมุมมองทางวิชาการ โดยเฉพาะด้านสังคมศาสตร์และมนุษยวิทยาเราจะเห็นว่านี่คือปรากฏการณ์ทางสังคมวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียวครับ แนวคิดเรื่องสัญญา และการแสดงที่เข้ามาช่วยอธิบายได้อย่างน่าสนใจ อย่างสัญญาเนี่ยเขาเรียกว่า ร่างกาย เสื้อผ้า เครื่องประดับ อาวุธ และท่าทางของม้าทรงก็คือสัญญาหรือทรายที่สื่อความหมายถึงเทพองค์ไหนมีพลังอำนาจอะไร ส่วนเรื่องของการแสดงครับ ม้าทรงกำลังแสดงบทบาทความเป็นเทพอยู่บนเวทีศักดิ์สิทธิ์หรือศาลเจ้า หรือขบวนแห่ เพื่อสื่อสารผ่านการกระทำรูปลักษณ์มากกว่าคำพูด ทำให้ผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวได้รับชม และก็เกิดความเชื่อร่วมกัน นอกจากนี้แนวคิดเรื่องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า Sacred Space นะครับก็ช่วยอธิบายว่า ทำไมพื้นที่ธรรมดาธรรมดาอย่างถนนหนทางในภูเก็ต อยู่ๆก็กลายเป็นพื้นที่พิเศษไปซะงั้นที่เชื่อมต่อกับพลังเหนือธรรมชาติได้ชั่วคราวในช่วงพิธีกรรม ในแง่ของวัฒนธรรมชุมชน ประเพณีกินเจและม้าทรงครับยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาอัตลักษณ์และรากเหง้าของชาวไทยเชื้อสายจีนในภูเก็ต เป็นการสืบทอดภาษา ความเชื่อและพิธีกรรมที่เชื่อมโยงพวกเขากับประวัติศาสตร์การอพยพและการทำเหมืองแร่ในอดีต สร้างความเป็นปึกแผ่นและศูนย์รวมจิตใจที่ทำให้วัฒนธรรมนี้ยังคงมีชีวิต และมีการปรับตัวในแต่ละยุคและสมัยนะครับ อย่างไรก็ตามครับผู้ฟัง ในโลกยุคใหม่ มิติทางวัฒนธรรมศรัทธากำลังถูกทับซ้อนด้วยมิติของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ เทศกาลกินเจก็กลายมาเป็น แม่เหล็กทางการท่องเที่ยวแทนที่ถือว่าทรงพลังมาก ดึงดูดผู้คนมหาศาลครับทั้งทางชาวไทยและต่างชาติ สร้างเม็ดเงินสะพัดมหาศาล อาจสูงถึงหลักหมื่นล้านบาทต่อปี ซึ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างชัดเจนครับ เมื่อการท่องเที่ยวเติบโตอย่างก้าวกระโดด ประเพณีก็ต้องปรับตัวตามไปด้วย เพื่อให้มีการปรับเปลี่ยนรองรับนักท่องเที่ยวมากมาย ยกตัวอย่างเช่น อาหารเจ ที่จากเดิมเรียบง่ายในโรงทานครับก็กลายเป็นเมนูแฟนซีและมีร้านค้าเกิดขึ้นมากมาย การจัดการเรื่องการเดินทางเรื่องที่พักและข้อมูลต่างๆก็ให้ความสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยว และการส่งเสริมการโปรโมททั้งโดยภาครัฐและเอกชนครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้นำมาซึ่งคำถามใหม่ ที่เป็นความท้าทายในใจกลางของปรากฏการณ์นั้นก็คือ เส้นแบ่ง ระหว่างศรัทธาแท้กับการทำธุรกิจบนความเชื่อ เศรษฐกิจแห่งศรัทธาอยู่ตรงไหนครับ การที่มีพิธีกรรมบางอย่างดูเหมือนจะกลายเป็นโชว์ เน้นความหวาดเสียวและตื่นตาตื่นใจ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น สิ่งนี้กำลังกัดกร่อนแก่นแท้ดั้งเดิมของความเชื่อหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจแห่งศรัทธาซึ่งเป็นระบบที่ขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมที่เกิดจากความเชื่อ แต่ความยากก็คือการหาจุดสมดุลครับ ทำอย่างไรให้การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเดินหน้าได้โดยที่ไม่ทำลายคุณค่าดั้งเดิมของพิธีกรรม ทำอย่างไร ให้ชุมชนได้ประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาจิตวิญญาณและอัตลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ครับ นี่คือโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับชาวภูเก็ต และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ช่องนี้ครับ ผมเล่าเองโดยไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับเนี่ยเจ็บคอแล้ว ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างงานต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ